กออ่านว่ากอ
กออ่านว่ากอ ขออ่านว่าขออ่านว่าขอ
ขอ
คุณพ่อพูดด้วย
ขออ่านว่าขอ
ขออ่านว่าขอ
คออ่านว่าคอ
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 คออ่านว่าคอ งอ
งอ
อ่านว่างอ ปุ
จออ่านว่าจอ
จออ่านว่าจอ
ฉออ่านว่าฉอ
สออ่านว่าสอ
ชออ่านว่าชอ
ซออ่านว่าซอ
ชออ่านว่าชอ
ซอซออ่านว่าซอ
ชอช้าง
ชอช้าง
ชอ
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 ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชออ่านว่าชอ
ซออ่านว่าซอ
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 ชออ่านว่าชอ
ซออ่านว่าซอ
ยออ่านว่ายอ
ยออ่านว่ายอ
ดออ่านว่าดอ
ตอ อ่านว่าตอ
ตออ่านว่าตอ
ตอ อ่านว่าตอ
ถออ่านว่าถอ
ถออ่านว่าถอ
ทออ่านว่าทอ
ทอ อ่านว่าทอ
ทออ่านว่าทอ
ฮออ่านว่าทอ
นออ่านว่านอ
นออ่านว่านอ
ดออ่านว่าดอ
ตออ่านว่าตอ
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 ถออ่านว่าถอ
ถออ่านว่าถอ
ทออ่านว่าทอ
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 นออ่านว่านอ
นออ่านว่านอ
บออ่านว่าบอ
ปอ อ่านว่าปอ
ปออ่านว่าปอ
ปออ่านว่าปอ
ผออ่านว่าผอ
ขออ่านว่าขอ
ฝออ่านว่าฝอ
ฝออ่านว่าฝอ
พออ่านว่าพอ
พออ่านว่าพอ
ฟออ่านว่าฟอ
ฟออ่านว่าฟอ
พออ่านว่าพอ
พออ่านว่าพอ
มออ่านว่ามอ
มออ่านว่ามอ
ยออ่านว่ายอ
ยออ่านว่ายอ
รออ่านว่ารอ
รออ่านว่ารอ
ลออ่านว่ารอ
ลออ่านว่ารอ
วออ่านว่าวอ
วอวออ่านว่าวอ
สออ่านว่าสอ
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 หออ่านว่าหอ
หออ่านว่าหอ
ลออ่านว่าลอ
รออ่านว่ารอ
ออ่านว่าอ
ออ่านว่าอ
ฮออ่านว่าฮอ
นอ ฮออ่านว่าฮอ